วันนี้เนี่ยสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีเรื่องให้ทำเยอะเลย แต่ดูเหมือนว่าเมลิซ่าจะไม่ได้อยากเล่นสงครามหมอนแบบนี้หรอกนะ เธออยากเล่นเป็นเจ้าหญิงมากกว่าน่ะ แบบนี้น่าสนใจกว่าเยอะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะสเตลล่า ดูสิ เมลิซ่าเธอเอาอีกแล้ว เธอเล่นกับตุ๊กตาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะทำมงกุฎเองด้วยนะ นี่มันตลกมากเลยล่ะ นี่เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ยเมลิซ่า เธอน่าจะโตได้แล้วนะ สาวๆอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันไปดีกว่า ไปเลย เรามาสนุกกันต่อเลยดีกว่านะ พวกเขาไม่เข้าใจฉันเลยอะการเป็นเจ้าหญิงไม่ใช่เรื่องตลกนะ พวกเธอสวยจะตาย แถมยังกล้าหาญมากเลยด้วย พวกเธอคอยต่อสู้กับปีศาจร้ายอยู่เสมอ เมลิซ่าอยากมีเจ้าหญิงเป็นคุณแม่ของเธอมากเลย บางทีอาจเป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรน้ำแข็งก็ได้ มันต้องมหัศจรรย์มากแน่นอน หนูมาแล้วค่ะคุณแม่ มีใครอยู่ไหมเนี่ย คุณแม่เธออยู่นี่ไง สวยงามวิบวับดั่งหิมะเลยล่ะ อย่างกับเอลซ่าในแฟรี่เทลเลย เมลิซ่า นี่คือของหนูหมดเลยนะจ๊ะ ตามสบายเลยจ้ะ ลูกรัก ร้อนไหมลูก เรามาทำให้ที่นี่เย็นขึ้นหน่อยดีไหม ว้าว คุณแม่เจ๋งมากเลย เธอรู้เวทมนต์เกี่ยวกับน้ำแข็งดีมาก แต่คุณต้องระวังเธอไว้หน่อยนะ Oops เมลิซ่า นี่มันอะไรกันเนี่ย หนูได้ F ด้วยเหรอจ๊ะ เอลซ่าเธอก็น่ารักอยู่หรอกนะ แต่บางทีก็เข้มงวดมากเลย แล้วก็อารมณ์ร้อนอยู่เหมือนกัน โอ้ คราวนี้จะเป็นยังไงกันเนี่ย เมลิซ่า ห้ามเอาเกรดแย่ๆแบบนี้เข้ามาในอาณาจักรของแม่เลยนะจ๊ะ พวกเราต้องรีบออกไปจากปราสาทแห่งนี้ก่อนที่เฮอริเคนจะมาแล้วล่ะ เอลซ่าเธอไม่ยอมปล่อยเรื่องเกรดพวกนี้ไปง่ายๆแน่นอน โอ้ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เมลิซ่า หนูโอเคหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวแม่ช่วยหนูเอง ดูเหมือนว่าไดร์เป่าผมเนี่ยจะไม่ค่อย work นะ บางทีเทียนแบบนี้อาจจะช่วยได้ก็ได้ อีกแค่นิดเดียวเอง เมลิซ่า เดี๋ยวแม่ช่วยหนูเองนะลูก แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แน่นอนเลย ดูเหมือนว่าการมีคุณแม่เป็นเจ้าหญิงหิมะ มันน่าจะมากเกินไปแล้วล่ะ แล้วถ้าฉันถูกสโนไวท์รับไปเลี้ยงล่ะ ตอนที่พวกเราอยู่ในบ้านมันต้องสนุกมากแน่เลย พวกคนแคระเขาจะต้องช่วยทำทุกอย่างเลยล่ะ พวกเขาขยันกันมากเลยนะ แถมยังตลกมากด้วย แบบนี้คงจะได้สนุกกันเต็มที่เลย คุณแม่เธอมาแล้ว เมลิซ่า เมลิซ่า โอ้หนูอยู่นี่เองเหรอจ๊ะ โชคดีที่คุณแม่มดยังไม่มาวางยาพิษหนูตอนแม่ไม่อยู่อ่ะ คุณแม่คะ ดูนี่สิคะ วิดีโอนี้ตลกมากเลยอ่ะ โอ้เจ้าคนทรยศ นี่มันแอปเปิลเหรอจ๊ะลูก ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะแม่ สโนไวท์แพ้แอปเปิลน่ะ เมลิซ่าเธอลืมไปได้ไงกันเนี่ย เราทำไงกันดีนะ สงสัยมีแค่เจ้าชายเท่านั้นที่จะช่วยได้ งั้นตอนนี้ปล่อยให้คุณแม่พักไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเมลิซ่าช่วยจัดการเรื่องนี้เอง นี่มีเจ้าชายอยู่แถวนี้บ้างไหมอะคะ ช่วยไปจูบแม่หนูสักทีสิคะ เจ้าชายมาแล้วครับ หนูน้อย ฉันต้องไปจูบใครเหรือจ๊ะ แม่หนูเองค่ะ เธออยู่ตรงนั้น โอ้ไม่นะ ลาก่อนนะหนูน้อย แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะคะ แหมงั้นก็ได้ แต่ต้องจ่ายเงินมาก่อนนะ ได้เลยค่ะ การหาตัวเจ้าชายเป็นเรื่องยากมากเลย การมีคุณแม่เป็นสโนไวท์ก็ยากเหมือนกัน มีไอเดียอื่นไหมนะ แล้วถ้าฉันกลายเป็นลูกสาวของนางเงือกล่ะ เธอชอบเล่นน้ำมากเลย แล้วก็มีผมที่สลวยสวยงาม
Oh.
เกล็ดของเธอก็วิบวับมากเลยนะ หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ ว่าไงจ๊ะลูกรัก ฝากถือนี่หน่อยนะจ๊ะ นี่มื้อเที่ยงของหนูนะ เค้กกับซอสสุดพิเศษ แม่ทำเองเลย เต็มที่ไปเลยจ้า มันดูไม่เห็นอร่อยเลยอะแต่อย่าทำให้คุณแม่โมโหเลยน่าจะดีกว่า เมลิซ่าเราไปเดินเล่นกันหน่อยดีไหมลูก
Uh-huh.
หนูช่วยอุ้มแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ ใช่ ถ้ามีหางแบบนี้ก็คงเดินไปไหนไม่ได้ไกลหรอกนะ เร็วลูกรัก เร็วๆหน่อยสิจ๊ะ พวกเรามีเวลาไม่มากนะ โอ้ ถึงสักที นางเงือกก็ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเรามาช้อปปิ้งกันดีกว่า
Oh.
เฮ้ย คุณแม่อยากได้อะไรบ้างเหรอคะ แม่อยากได้อะไรหวานๆหน่อยนะจ๊ะ งั้นพวกเราไปหา lollipop กันดีกว่า แล้วก็ช็อกโกแลตด้วย
Mm.
ตอนนี้พวกเราไปคาเฟ่กันต่อดีไหม ไปกันดีกว่าลูกรัก ที่นี่เขาทำค็อกเทลได้อร่อยที่สุดในโลกใต้บาดาลเลยนะ รอสักครู่นะครับคุณผู้หญิง ลมหายใจแห่งใต้ท้องทะเลมาแล้วครับ อร่อยมากเลยอะนี่มันรสชาติเหมือนกับสาหร่ายเลยอะพวกเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะคุณแม่ไม่ได้แล้วนะจ๊ะเมลิซ่า พวกเราต้องไปออกกำลังกายก่อน นางเงือกก็ต้องมีหุ่นที่สวยงามเลยเนาะ แต่คุณจะไปออกกำลังกายพร้อมกับหางแบบนี้ได้ไงกันเล่า ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะคุณแม่ อย่าเสียใจไปเลย ยังไงคุณแม่ก็สวยอยู่แล้ว เมลิซ่า หางของแม่เนี่ยทำทุกอย่างพังหมด แม่อยากกลับบ้านแล้วละจ้ะ ได้เลยค่ะคุณแม่ ตอนนี้พวกเราก็พักผ่อนกันได้แล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณนางเงือกยังอยากจะทำอย่างอื่นอยู่นะ เมลิซ่า แม่อยากอาบน้ำหน่อยน่ะ เร็วๆหน่อยนะจ๊ะ ไม่นะ การมีคุณแม่เป็นนางเงือกแบบนี้ต้องไม่ work แน่ ฉันคงต้องมีปัญหากับเกล็ดปลาพวกนี้แน่นอน งั้นเรามาตามหาคุณแม่กันต่อดีกว่า บางทีฉันอาจจะฝันถึงเธอบ้างก็ได้ อรุณสวัสดิ์ค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอคุณแม่ โอ้คุณแม่หลับอยู่เหรอคะ โอ้หลับต่อเลยค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยทำเอง งั้นพวกเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยดีกว่าเนาะ ทุกอย่างในบ้านนี้ต้องสะอาดวิบวับเลยล่ะ เดี๋ยวเมลิซ่าจะช่วยจัดการเอง ตอนนี้มาทำอาหารกันดีกว่า เมลิซ่ารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องทำยังไง เราต้องจัดการจานพวกนี้ด้วย นี่มันหอมมากเลย ตื่นได้แล้วค่ะ คุณแม่คะ ดูนี่สิคะ คุณแม่ชอบไหม แต่การปลุกเจ้าหญิงนิทราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ แบบนี้เธอคงไม่มีทางได้ชื่นชมความสามารถของลูกสาวของเธอหรอก ฉันทำไปทำไมกันเนี่ย มันคงไม่ work หรอกนะ งั้นปล่อยให้คุณเจ้าหญิงนิทราหลับต่อไปก็แล้วกัน เมลิซ่าเธอคงต้องไปหาคุณแม่คนใหม่แล้วล่ะ ฉันอยากเข้าไปอยู่ในปราสาทเจ้าหญิงจัสมินมากเลย ฉันคงได้ของขวัญทุกวัน อย่างพรมวิเศษอะไรพวกเนี้ย แถมยังได้เต้นไปทั้งวันเลยด้วย พวกเราบินไปเที่ยวกันหน่อยได้ไหมคะคุณแม่ นี่มันนุ่มมากเลย ดูเหมือนจริงมากเลยเนาะ หนูพร้อมแล้วล่ะค่ะ ไปบินกันเลยดีกว่านะคะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย นี่มันก็แค่พรมธรรมดาธรรมดาน่ะ ไม่ได้วิเศษอะไรหรอกนะ น่าอายจังเลย เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็คงคิดออกเองแหละเนาะ งั้นปล่อยให้ลูกรักบินไปเที่ยวก่อนก็แล้วกัน ไดร์เป่าผมแบบนี้ช่วยได้เยอะเลย นี่แหละโลกแห่งความเป็นจริง ก็สนุกเหมือนกันนะ แต่มันก็ทำให้เบื่อเร็วมาก การมีคุณแม่เป็นจัสมินก็คงไม่ work หรอก งั้นปล่อยให้เธออยู่กับอลาดินในปราสาทไปก็แล้วกัน ยังมีเจ้าหญิงเหลืออยู่อีกไหมเนี่ย นี่มันซินเดอเรลล่านี่นา เธอสวยงามและยังขยันมากอีกด้วย คุณแม่อยู่ไหนเหรอคะ ว้าว ที่นี่สะอาดเรียบร้อยมากเลย ซินเดอเรลล่ารู้จักวิธีการทำความสะอาดเป็นอย่างดี แล้วเดี๋ยวเธอจะสอนความรู้พวกนั้นให้ลูกสาวเธอด้วย เมลิซ่า วันนี้พวกเราไม่มีเวลาแล้วนะจ๊ะ หนูทำเล็บของแม่พังหมดเลยอะ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องทำวันนี้ ว้าว มันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกจ้า แค่นิดเดียวเอง หนูทำได้อยู่แล้วล่ะ โอเคค่ะคุณแม่ พวกเราต้องรีบกันหน่อยแล้วนะจ๊ะ ซินเดอเรลล่าจะต้องภูมิใจกับลูกสาวของเธอมากแน่นอน ทำไมคุณแม่ยังเต้นแบบนั้นอยู่อีกนะ เธอควรจะมาช่วยกันทำความสะอาดสิ แต่คุณแม่ทำไม่ได้หรอกมั้ง เธอเพิ่งจะไปทำเล็บแล้วก็ไปแต่งตัวสวยๆมา โอ้ไม่นะ ซินเดอเรลล่าร้องเพลงด้วยเหรอ โอ้ นี่มันอะไรกันนะ แต่ดูเหมือนว่าซินเดอเรลล่าจะ happy มาก เธอมีผู้ช่วยที่เก่งมากเลย เมลิซ่า ค่ะคุณแม่ หนูทำเสร็จหมดแล้วค่ะ เยี่ยมไปเลยละลูก ตอนนี้งานเต้นรำจบแล้วล่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะจ๊ะ คุณแม่คะ นี่มันไม่แฟร์เลยอะ คุณแม่น่าจะมาช่วยกันน่ะ ไม่นะ ฉันไม่อยากเป็นคนรับใช้แบบนี้หรอก ตอนที่คุณอกหัก คุณมักจะรู้สึกว่าคุณแม่ของคุณหายไปเสมอเลย เธอน่าจะเข้าใจฉันแล้วก็เข้ามาปลอบฉัน โดยเฉพาะเจ้าหญิงเมลิดา ทำไมวันนี้ฝนตกหนักจังเลยอะ แบบนี้ไม่ได้เลยล่ะ เมลิซ่า ใครมาทำอะไรหนูเหรอลูก เดี๋ยวแม่ไปจัดการให้เองนะ เขาทิ้งหนูไปอะ คุณแม่เชื่อไหมล่ะคะ เดี๋ยวแม่จัดการต่อเองนะลูกรัก เดี๋ยวแม่มานะ นี่ไงเจ้าคนทรยศ คนที่มาหักอกลูกสาวฉัน เขาคงจะยืนยิ้มแบบนั้นได้อีกไม่นานหรอก แล้วเขาต้องเสียใจที่ทิ้งเมลิซ่าไป นี่นาย พวกเราต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมนายถึงทิ้งเมลิซ่า หยุดนะคะคุณแม่ อย่าไปยุ่งกับเขา แบรนดอนเขาเป็นคนดี เขาแค่ทำเรื่องผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ใช่ไหมจ๊ะที่รัก เมลิซ่า เขาเป็นคนทรยศนะ แล้วแม่จะต้องจัดการคนทรยศพวกนี้ให้สิ้นซาก คุณแม่คะ คุณแม่เข้าใจผิดแล้ว พวกเรารักกันมากเลย แต่คุณคงจะคุยกับเมลิด้าไม่รู้เรื่องหรอก เธอคงต้องไปหาคุณแม่คนใหม่แล้วล่ะ คุณแม่ธรรมดาธรรมดาก็คงจะดีเหมือนกันแหละเนาะ ไม่ต้องมีเวทมนต์และพลังวิเศษอะไรก็ได้ ว่าแต่พวกเราจะไปหาจากที่ไหนดีอะเงียบๆหน่อยนะเด็กๆ นี่คือคุณไคลี่นะจ๊ะ หนึ่งในพวกหนูเนี่ยจะได้ไปเป็นลูกสาวของเธอ คุณไคลี่คะ พวกเรามีเด็กมากมายเลยค่ะ ไหนมาดูหน่อยสิ หวัดดีจ้า เดี๋ยวฉันจะเป็นแม่ให้หนูเองนะ
Wow.
ดูเหมือนความฝันจะเป็นจริงแล้ว เมลิซาจะได้มีคุณแม่คนใหม่ ดีกว่าเจ้าหญิงพวกนั้นเยอะเลย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาหรอกนะ ทำตัวตามสบายเลยนะจ้าเมลิซา นี่คือบ้านใหม่ของหนูจ้า อุ๊ยตายแล้ว ทำไมมืดแบบนี้นะ น่ากลัวมากเลย มิจริงอะ นี่มันเขาเหรอเนี่ย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะเมลิซา <laughs> ฉันมีคุณแม่เป็นมาลิฟิเซนต์เหรอ
Hmm.